สวัสดีนักกีตาร์มือใหม่ทุกคนนะครับ หายไปนานนะฮะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องราวของอุปสรรคในการที่จะฝึกสำหรับคนที่ไม่เคยจับกีตาร์มาก่อนเลย แล้วอยู่ๆจะมาจากแรงบันดาลใจส่วนไหนตรงไหนก็แล้วแต่อยากนึกจะเล่นเครื่องดนตรีชิ้นนี้นะครับ อุปสรรคที่คุณจะเจออย่างแรกเลย และก็เป็นอุปสรรคใหญ่มาก ใหญ่ถึงขนาดว่าอาจจะทำให้คุณเลิกเล่นในเวลาต่อมาเลย นั่นก็คืออาการเจ็บนิ้วครับ เจ็บนิ้วในที่นี้เอาเป็นมือซ้ายแล้วกันนะ เพราะว่ามือขวาในการดีดเนี่ย มันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่หรอก บางทีมันก็มี pick มีอะไรมาช่วยดีดนะครับ แต่มือซ้ายนิ้วนะฮะ ตรงปลายนิ้วเนี่ย เราจะต้องกดกับสาย จิ้มลงไปบนคอร์ดต่างๆ มันจะเจ็บ อย่าเพิ่งไปถอดใจในเรื่องของตรงนี้นะครับ จริงๆผมต้องต้องขอบคุณร้านขายเครื่องดนตรีร้านขายกีตาร์ในทุกวันนี้ผมว่าน่าจะเป็นกันเยอะน่าจะเกือบหมด โดยเฉพาะร้านใหญ่ๆ ก็คือ set up นะครับให้นักกีตาร์ตอนที่เขาซื้อกีตาร์เนี่ยนะเราบอกเขาเลยนะครับ บางทีไม่บอกเขาก็ทำให้แหละแต่แต่บอกได้ก็จะดี ถ้าเราจะซื้อกีตาร์จากร้านไหนก็แล้วแต่จะซื้อออนไลน์หรือจะซื้ออ่าจากเดินเข้าไปในหน้าร้านเลยเนี่ย ก็บอกเขาไปว่าเป็นมือใหม่ ก็ช่วยนะครับ set up ให้มันเล่นง่ายๆหน่อยเขาก็จะ set up โดยการคำว่าสูงว่าต่ำเนี่ยคือตรงนี้สายเนี่ยนะครับ มันจะห่างจาก fret กีตาร์ก็คือส่วนที่เป็นเส้นเส้นเป็นโลหะเนี่ยถ้ามันสูงมากเนี่ยมันจะต้องออกแรงกดนิ้วยากลำบาก ก็จะทำให้มือใหม่ ซึ่งแรงหรือว่าจังหวะในการกดเนี่ยยังไม่แม่นยำพอ ก็จะไปตะบี้ตะบันกดเนี่ยมันก็จะเจ็บนิ้วนิ้วบวมบางคนเนี่ยโอ้ห่อเลือดเลย สักพักหนึ่งก็ไม่ไหวนะฮะก็ถอดใจไป ก็บอกเขานะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ set up ให้ แต่ถ้าทำเองอย่าอย่าเพิ่งทำเลยสำหรับมือใหม่นะ เดี๋ยวให้มีกีตาร์ไว้ในครอบครองแล้วก็เล่นในระดับหนึ่งเสียก่อน หลังจากนั้นค่อยเปิด YouTube แล้วก็ดูมันก็จะมีเอ่อเปิดแจนะครับ ซึ่งเป็นหกเหลี่ยมเอาไว้ขัน ถ้าเป็นกีตาร์โปร่งก็จะอยู่แถวๆตรงคอเนี่ยนะครับ หรือบางตัวก็อาจจะอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะหมุนปรับหรือแม้กระทั่งตรงสะพานสายนะครับเนี่ยตรงหย่องตรง nut ตรงอะไรของมันเนี่ยสามารถที่จะถูๆให้มันเตี้ยลงไปได้ ก็ค่อยๆทำไป step นั้นแต่ step แรกเนี่ยนะฮะเอาเป็นว่าคุยกับเจ้าของร้านนะครับช่วยช่วยหน่อยว่าเป็นมือใหม่ กับอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาตามตาม basic เลยนะ ส่วนมากกีตาร์ที่มาจากโรงงานเนี่ยเขาจะทำสายเนี่ยไว้สูงสูงอยู่แล้วล่ะ ก็คือไว้รอว่าบางคนก็ชอบสูงไง บางคนชอบเตี้ยๆเขาจะเลยทำเป็น standard ไว้สูง เราก็มาปรับเอา แล้วก็จะใส่สายมาสายใหญ่ด้วยในส่วนหนึ่งครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยก็ได้ ถ้าถ้าใครมีสตุ้งสตังก็ไม่ว่ากันนะครับ บางทีก็อาจจะถามเจ้าของร้านว่าเบอร์อะไรอย่างนี้เขาก็ทราบนะฮะ เฮ้ย นี่มันเบอร์หนึ่งสองเลยนี่นา มันมันใหญ่ไปนะ เปลี่ยนเบอร์สิบให้ผมได้ไหม ไอ้ส่วนสายเบอร์ที่ เปลี่ยนออกเราก็เก็บไว้ก็ได้นะครับหมายถึงว่าเขาเปลี่ยนให้ให้เขาเก็บใส่ไว้ให้เรา เราก็ใส่สายใหม่ที่เป็นเบอร์เล็กลงไป set up ใหม่แล้วก็ใส่สายเบอร์เล็กลงเนี่ยยังกับกีตาร์คนละตัวเลยนะจะบอกให้ผมหมายถึงสัมผัสนะครับสัมผัส ก็คือมันจะเล่นได้ง่ายขึ้นละ มันจะ แบบว่าจับเนี่ยถ้าเกิดว่าสายมันใหญ่ไป สายใหญ่กับสายเล็กสายเล็กจะจับเบานิ้วเบามือกว่าชัดเจนนะครับ อาจจะเป็นมือใหม่ก็แนะนำเป็นเบอร์เบอร์สิบนั่นแหละหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ประมาณนั้น แล้วก็ไอ้สายที่ จะเปลี่ยนออกก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้เอาไว้เปลี่ยนเองก็ได้ในช่วงเวลาต่อๆไป ประมาณนั้น แต่นะครับ เรื่องของเสียงของอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งไปซีเรียส บางคนอาจจะบอกมันก็คือเรื่องจริงนั่นแหละว่า ถ้าไป set up กีตาร์ให้มันเตี้ยไปหมายถึงว่าสายมัน เตี้ยๆติดกับ fret เลยเนี่ย มันจะกดง่าย แต่ เวลาตีคอร์ดเวลาดีดแรงๆนี่มันจะตี fret มันอาจจะไม่ เสียงมันมาแบบว่าไม่ไม่มีไม่มีน้ำหนักสักเท่าไหร่เสียงมันบางบางคนอาจจะไม่ชอบ ก็ใช่ครับก็มีส่วนอยู่บ้างแล้วนะ เอาเป็นว่าให้มันผ่าน step มือใหม่ไปซิก่อน พอเราเล่นคล่องจับคอร์ดจับอะไรได้คล่องเสร็จปุ๊บนี่นะ ค่อยมาคุยกับตัวเองอีกทีนึงว่า ระดับ ตรงเนี้ย ถ้ามันจะเวลาตีคอร์ดแรงๆแล้วเราเราชอบมันไหม หรือว่า ถ้ารู้สึกว่ามัน เสียงมันตี fret มันบัสเป็นแปลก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 เกินไปเนี่ย ก็อาจจะแบบว่าปรับปรับขยับขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะให้มันสูงขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าระดับนี้โอเคพอใจแล้วเราก็เปลี่ยนรูปแบบก็ไม่ต้องไปดีดแรงก็ได้เวลาดีด อะไรประมาณนั้นนะครับเอาอย่าเพิ่งถอดใจแล้วกันนะครับเป็นห่วง เห็นหลายๆคน บอกมาว่าผมฝึกกีตาร์จากกีตาร์แล้วโหนิ้วผมเนี่ยแดงบวมเป่งเลยนะฮะควรจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้สำหรับผมก็คือ พอแค่นี้ก่อนพอไม่ได้หมายถึงว่าเลิกเล่นนะครับก็คือเลิก กับกีตาร์ที่คุณจับอยู่เนี่ยแล้วไปทำมันใหม่ซะ ถ้าคุณลืมบอกเขาตอนซื้อมาเนี่ยคุณก็ไปทำเองได้นะครับจากวิธีการใน YouTube ก็ไม่ถือว่ายากเกินไปนัก แต่ถ้าแถวๆบ้านมีร้านทำ บางทีเขาอาจจะทำให้เราฟรีถ้าเราไป ไปซื้อสายจากร้านเขาผมผมเคยมีนะครับที่ชลบุรีนะฮะ อ่าเขาก็ทำให้เลยก็ถือว่าโอเคนะ ซื้อสายให้เขาปุ๊บก็ก็ผมใช้สาย Elixir ก็ชุดหนึ่งก็ประมาณ ห้าหกร้อย อย่างเงี้ยก็เอาว่าใช้นานๆไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็บอกว่าโอเคนะฮะ มันรู้สึกว่ามันเตี้ยไปรู้สึกว่ามันสูงไปปรับให้หน่อยอะไรก็ว่ากันไป ประมาณนั้นก็ใจเย็นครับใจเย็นมือใหม่ทั้งหลายครับอย่าเพิ่งถอดใจแค่แค่อีกแค่เจ็บนิ้วเจ็บมือ ความสุขจากการเล่นกีตาร์จากการเล่นเพลงได้เนี่ยมันรอเราอยู่เราต้องผ่าน step ความเจ็บปวดตรงนี้ไปให้ได้เสียก่อนซึ่งทางหลบทางเลี่ยงทางแก้ จากหนักให้เป็นเบาเนี่ย ผมแนะนำในคลิปนี้แล้ว แต่บอกไว้เลยนะฮะว่าคุณจะ set up มายังไง คุณจะใส่สายถูกสายแพงยังไงก็แล้วแต่คุณหนีไม่พ้น เรื่องของการเจ็บนิ้วเจ็บมือ การเล่นกีตาร์จะต้องรับความเจ็บปวดตรงนี้ แต่มันคือความเจ็บปวดที่งดงามครับ